ทุกคนมาเบิ่งชีวิตที่น่าสงสารของหมาเฮียนข่อย อยากไปนา เครียดบ่ได้ไป ยายก็ไปแต่เจ้าของบ่เอาไปนำ เฮ้ย เศร้าเครียดสิพาไป เงยหน้ามากันน่ะ บักหาม บักหาม เครียดหลายเครียดแห้ง ลุก ปุ่นเหยียดข้านก่อนไผล่ะสิพามึงไปมึงขี้คร้านแนวนี้มา
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ